เขาเล่ากันมาแล้วก็เราก็ใส่จินตนาการเข้าไปนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอยากจะมาสอนน้องๆเรื่องการวาดนะครับ แต่การเรียน charcoal หรือ charcoal ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะควบคุมยากกว่าดินสอ EE เพราะดินสอ EE เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการจับเหมือนเขียนหนังสือนะครับ พอเป็น charcoal มันจะยาก ยากแต่ไม่ได้ยากที่สุด แต่ก็จะยากมากขึ้นจากวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นการปูพื้นก่อนนะครับ
ครับผม เอาละครับ
สองสามเชิญครับ
ครับผมสำหรับความเป็นมาในเรื่องของโครงการจิตรกรน้อยปี 3 นะครับตอนเด็กเอาถ่าน เริ่มแรกครับ เริ่มมาจากที่ทางโรงเรียนนะครับในภาคของวิชาศิลปะ นะครับ ได้จัดการสอนการเรียนการสอน แล้วก็ทางผมเองเนี่ยครับเป็น วิทยากรจิตอาสานะครับมาร่วมโครงการ จากนั้นนะครับก็ได้คุยปรึกษากับอาจารย์ว่าโครงการเนี่ยเด็กมีความสามารถที่ดีมากนะครับควรจะพัฒนาให้เป็นโครงการอย่างเป็นทางการนะครับ จึงเกิดโครงการจิตรกรน้อยขึ้นมาครับผมซึ่งเราได้ดำเนินการครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 จนมาถึงครั้งนี้นะครับ โดยการร่วมมือจากวิทยากรนะครับที่มีชื่อเสียงในวงการศิลปะนะครับ ทุกๆท่านเนี่ยต่างมีความยินดีเป็นอย่างมากครับที่ จะมาเป็นวิทยากรสอนให้ความรู้กับน้องๆนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดครับผมเราคิดว่าศิลปะนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่เด็กๆจะสามารถมาต่อยอดพัฒนาเป็นอาชีพนะครับ เพื่อจะได้เลี้ยงตัวเองได้ หาเงินค่าขนมส่งตัวเองเรียนได้ครับผมไม่เป็นภาระกับสังคม และนอกไปจากนั้นครับผมสามารถที่จะนำความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับ พัฒนาต่อยอดไป จนเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้ นะครับ และน้องๆเขาสามารถที่จะ เป็น จิตรกรมืออาชีพนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไป นะครับ ผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ โปรดติดตามรอชมนะครับ จิตรกรน้อยโครงการต่อๆไปนะครับ ที่ทางผมและก็ทางคณะอาจารย์นะครับ คิดพัฒนาต่อยอดนะครับผมครั้งต่อไปครับ ครั้งที่ 4 รอติดตามชมว่า โครงการจิตรกรน้อยปี 4 จะสอนอะไรบ้าง รอติดตามชมครับ อยากฝากอะไรให้กับน้องๆ ผมอยากให้น้องๆนะครับนำความรู้ทักษะนะครับ และ นำไปต่อยอดประสบการณ์ของตัวเองด้วยการฝึกฝนครับ ให้มีความมานะภาคเพียรนะครับ ขยันและอดทนนะครับ ก็วาดไปครับ พัฒนาฝีมือตัวเองไปอย่าได้ท้อใจว่าอุ้ยทำไมงานของเรายังไม่สวยเหมือนกับศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ ให้ทำไปทำไปเรื่อยๆ อย่างที่ท่านอาจารย์ลาภบอกนะครับ ว่ากว่าที่อาจารย์ลาภจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงมากนะครับ บอกได้เลยว่า คุ้มค่ากับความอดทนแน่นอนครับผมนะครับ ขอให้น้องๆ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็จากที่ได้มาสอนวันนี้นะครับ รู้สึกว่า น้องๆนักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจสูงมากนะครับ แล้วก็มีสมาธิสูงมากสูงมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ ซึ่ง ผมมองว่าการ ไม่ได้ยินของเขาเนี่ยทำให้เขามีสมาธิสูงเพราะว่า เสียง ทุกวันนี้เนี่ยเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าเสียงรบกวนจาก เพื่อนมนุษย์เนี่ยทำให้เราเสียสมาธิไปเยอะมากนะครับซึ่ง ข้อได้เปรียบของน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยก็คือ เขาไม่ได้ยินสิ่งพวกนี้ทำให้เขามีสมาธิสูงนะครับแล้วก็มีความจดจ่อ สายตาเขาที่มองเนี่ยเป็นสายตาแห่งความพิเศษสายตาแห่งความมุ่งมั่นนะครับซึ่งผม มองว่าการที่จับจ้องการที่สายตาเขาจับจ้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทดแทน ปากและหูของเขาซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่า สำหรับการทำงานศิลปะเนี่ยสายตาสมาธิและทักษะฝีมือเนี่ยมีความสำคัญกว่าหูและปากมากมายเลยนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ได้รับในวันนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า ภาคภูมิใจมากที่ได้มีโอกาส มาสอนน้องๆในวันนี้ และตอนแรกเนี่ยรู้สึก ประหม่ามากนะครับเพราะไม่เคยสอนน้องๆกลุ่มนี้เลยนะครับทั้งที่สอนหนังสือมานานแต่ จากประสบการณ์ที่ได้รับเนี่ยก็เหมือนกับ น้องๆนักเรียนก็ได้สอนผมในอีกเรื่องเหมือนกันในเรื่องสมาธิเรื่องความตั้งใจ แล้วก็มุมมองที่เขามองเนี่ยจะเป็นมุมมองที่มีความพิเศษนะครับ ในเรื่องของความสามารถของระหว่างเด็กปกติเนี่ยกับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ย ผมมองว่า ถ้ามองเรื่องสมาธิสูงกว่า มากๆ เขาสามารถทำงานได้อย่างจดจ่อทำงานได้อย่างนิ่งแล้วก็มั่นคงนาน ในขณะที่เด็กที่ปกติทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะมีสิ่งจูงใจอื่นๆซึ่งสิ่งจูงใจดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ย มาจากหูครับมาทางหูเยอะมาก ก็ซึ่งการที่เขามีความบกพร่องทางหูเนี่ยทำให้เขามีความพิเศษ ครับ น้องๆเนี่ย มีความตั้งใจสูงนะครับแล้วก็มีสมาธิสูงแล้วก็ มีข้อได้เปรียบทางด้านการทำงานศิลปะ ซึ่งผมเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ย ทำงานศิลปะต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมหรือว่างานศิลปะด้านอื่นๆการที่ผ่านกระบวนการคิดการเขียนการวาด นะครับแล้วก็ทัศนคติมุมบวกของน้องๆเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยมีความสุข ในการใช้ชีวิตซึ่งงานศิลปะเนี่ยจะทำให้ คนเราเนี่ยก็มีความสุข ทั้งคนทำและผู้ได้เห็นผลงานซึ่งการทำงานศิลปะของน้องๆเนี่ยจะช่วยให้ ชีวิต ของน้องๆเนี่ยดีขึ้นแน่นอนทั้งภายในและภายนอกแล้วเพราะว่าศิลปะเนี่ยจะยกระดับจิตใจแล้วก็ทำให้น้องๆมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผมขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ได้ไหมครับอาจจะไปตัด
สวัสดีครับ ชื่อน้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นจิตรกรอาสามาร่วมโครงการจิตรกรน้อยครั้งที่3นะครับ วันนี้ที่มาก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้เจอกับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ประทับใจมากทุกคนฝีมือดีมากครับ ก็อยากให้น้องๆพัฒนาต่อไปนะครับ ไม่ว่าต่อไปเราจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะโดยตรง หรือว่าไม่ได้ทำในศิลปะนะครับ ไปทำงานด้านอื่น เราก็สามารถเอาความสามารถตรงนี้ครับ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อย่างผมอย่างนี้ครับ คือเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่หอบังคับการบิน เป็นอาชีพหลัก ก็อาชีพรองก็คือใช้ศิลปะเนี่ยครับ มาทำนู่นนี่นั่น ก็พอรายได้ค่าขนมไปบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้น้องๆพยายามต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งทิ้ง เพราะทุกคนฝีมือดีมากครับ ก็รู้สึกว่าน้องๆที่นี่นะครับ ค่อนข้างมีความสามารถที่ดีกว่าคนปกติทั่วไปครับ ก็อยากให้เอาพัฒนาตรงนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้เราถือว่าเป็นพรสวรรค์ของทุกคนแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ได้เปรียบ ครับขอบคุณครับ
สองสาม
วันนี้นะคะ หนูได้เรียนวิชาศิลปะด้วยสออีอีนะคะ หนูรู้สึกชอบมากเลยค่ะ มีความเข้มอ่อนของแสงเงานะคะ ดินสออีอีเนี่ยสามารถเนี่ยทำให้มันรู้สึกเข้มอ่อนได้ หนูคิดว่ามันดีมากเลยค่ะ หนูชอบวาดดินสออีอีมากเลยค่ะ หนูจะฝึกวาดบ่อยๆนะคะด้วยดินสออีอีค่ะ วันนี้นะคะ หนูได้ทำกิจกรรมจิตรกรน้อยนะคะ เกี่ยวกับวิชาศิลปะนะคะ ครูมาสอนหนูนะคะ เกี่ยวกับวิชาศิลปะด้วยดินสออีอีนะคะ แต่หนูรู้สึกโอ้เขียนดินสออีอีนี่หนูไม่เคยมาก่อนเลยนะเมื่อก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยได้เรียนดินสออีอีรู้สึกว่าได้รับความรู้เกี่ยวกับวิชาศิลปะนะคะ เราจะเอาไปใช้นะคะ แล้วก็ในอนาคตหนูคิดว่าหนูจะเอาไปใช้เรื่องดินสออีอีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูได้ทำกิจกรรมนะคะ จิตรกรน้อยนะคะ ปี3นะคะ เราใช้ดินสออีอีในการเขียนนะคะ หนูรู้สึกว่าอู้ตอนแรกหนูไม่เป็นเลยค่ะ ดินสออีอีนี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แต่หนูก็พยายามเรียนนะคะ ในการเขียนวงกลมนะคะเพื่อนครูก็พยายามเตือนสอนนะคะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ หนูรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้วาด สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ หนูอะตั้งใจแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่านะคะ หนูมีความสุขมากเลย หนูอยากต่อไปนะคะ หนูอยากเรียนใหม่นะคะ หนูอยากเรียนเพิ่มเติมใหม่ๆนะคะ ก็เพื่อนอยากหรือเปล่าไม่รู้ แต่หนูเนี่ยชอบและประทับใจมากเลยค่ะ